สอนวิธีการทำร่มจากกระดาษแบบง่ายๆนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลย อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ กระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แล้วก็มี cotton bud นะคะ ขั้นแรกพับครึ่งในแนวสามเหลี่ยมค่ะ พับอีกครั้งหนึ่งค่ะ พับอีกครั้งหนึ่งพับทั้งหมดสามครั้งด้วยกันนะคะ จากนั้นวางกระดาษแบบนี้ค่ะ แล้วหาอุปกรณ์อะไรที่เป็นกลมๆนะคะ แบบนี้นะ มาตั้งวางไว้นะคะ แล้วก็ใช้ดินสอนะคะ วาดแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้รอยแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดกระดาษนะคะ นี่เลยค่ะ ตัดออกมานะคะ คลี่ออกมานะคะ เราก็จะได้กระดาษเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ วางกระดาษนะคะ ใช้ไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็เป็นดินสอนะคะ หรือสีเมจิกสีดำก็ได้นะคะ วาดเส้นนะคะ ตามรอยที่เราพับนะคะ เส้นตามพับเมื่อกี้นะ เมื่อวาดเสร็จจากนั้นนะคะ เราก็พับนะคะตามรอยแบบนี้นะคะ ให้เป็นเส้นนะคะ นี่นะคะ พับแบบนี้นะทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนของตรงกลางนะคะ ด้านตรงกลางเนี่ยเราก็จะไม่พับนะ พับแต่ปลายๆนะคะ แบบนี้นะ ดัดนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเตรียม cotton bud นะคะ ตัดฝั่งหนึ่งออกนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะทำแบบนี้เลยก็ได้ หรือว่าเราจะระบายสีนะคะ ตรงปลายก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทากาวนะคะ ตรงปลายของ cotton bud ตรงนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็หาเป็นดินสอนะคะ หรืออะไรแหลมๆเนี่ยนะคะ มาจิ้มให้มันเป็นรูนะ ตรงกลางตรงนี้แล้วใช้ cotton bud เมื่อกี้นี่นะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งให้กาวแห้งนะคะ แค่นี้เราก็ได้ร่มนะคะ ที่เราทำจากกระดาษแบบง่ายๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สามารถที่จะเอาไปทำตามกันได้เลยนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ